แล้วว่า เชือกเขาตึงเขาก็จะโค้งแบบเนี้ย
โอ้โหเพื่อนๆครับนี่ต้นนี้ ดูฮะ
เนี่ยเมื่อก่อนที่พี่กบบอกว่าให้ผมเอาออกนะว่าเอาไว้ทำไมเนี่ยตอนนี้ผมเป็น
ลูกเป็นต้นเลย
ABC หมดเลยครับเนี่ย
ดูก้านมัน ลูกนี้ก็ประมาณ5 โล ถึงไหม
ถึง5 โลปูนข้างนี้
เกือบๆอะสี
มันพูเต็ม
เนี่ยฮะเนี่ย พวงเดียวกันเลยนะ มาสามลูกเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ มีอยู่ห้าลูกเนี่ยถือว่า
ก็ทีแรกเลยที่ว่าพี่กบให้เอาออกเนี่ยเหมือนกันครับ
ตอนนี้
เนี่ย
ใบอ่อนก็มา แต่ไม่เป็นไรเลยนะ
<laughs> ไม่เป็นไรแล้ว
โอ้โหเนี่ยต้นนี้
นี่ ดูผมโตแล้วมันเป็น ลูกสวยๆ ลูกไหนตกไซส์ผมก็ไม่กลัวเพราะมันทำน้ำหนักได้นะ
น้ำหนักดี โอ้โห นี่หลังบ้านของพี่หาญนะมี ประมาณเกือบ
นู่นนะครับยังไม่
20 ต้นนะฮะ
ได้ตัดนะนู่นไปนู่นอีกครับ
ครับ
เนี่ย
นี่อุ้ยอันนี้ ใบอ่อนมาเพียบ
<laughs>
อย่างนี้มีความผลกระทบกับเนื้อไหมพี่
ตอนนี้ไม่แล้วครับไม่
ไม่กระทบแล้วนะ โอ้โหดูสิ
นี่ครับเนี่ยเอ เป็น AB เนี่ย ดูมีใบอ่อนแต่มันถ้าไม่เอาใบอ่อนไว้เนี่ยเป็นอีโบไปแล้วนะ เนี่ยมันช่วยดึงอาหารไปไง
อ๋อนี่เราไว้คือมีประโยชน์อย่างนี้
ใช่ใช่ครับตอนนี้ไม่ต้องไปบุญกับเขาเท่าไหร่แล้วเขา ลูกเขา ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่ามันพ้นการเจริญเติบโตแล้ว ตอนนี้คือก็สร้างแป้งสร้างน้ำตาล สร้างสี เนาะหมด
ลูกเป้งๆงั้นเลยนะเพื่อนๆ
ดูภู ลูก4 โล 5 โล 5 โล 4 โล 5 โลนั่นแหละ ผมไล่เอาออก คนที่นั่นเอาออกหมดแล้วโอ้ยลูกนี้
โอ้โห
<laughs> 7 โลมั้งเนี่ย นี่ขนาดมีใบอ่อนนะเนี่ย
ครับ
โอ้ ฝืนไม่ไหว ดึงไม่กลับมั้ง กลัว <laughs> กลัวยังก็ใช่ยังก็กิ่งเลย
โอ้โห งวงช้างนะเหมือนงวงช้างเลยนะ ใหญ่มาก
เนี่ย นู่นเหมือนกันอีกหนู
โอ้โหเนี่ย
อย่างนี้เอาไม่อยู่
โอ้อันนี้
ต้องปล่อยเขา
เกิน6 โลอ่ะ
ต้องปล่อย
อืม
ต้นเล็กๆเล็กๆ A B เนี่ยเป็น A B C เนี่ย
จริงๆตัดได้เลยนะเนี่ย
อีกผมว่าจะเอาไว้อีกสัก5 วัน
อ๋อ
เนื้อเขาจะต่ำกว่าตัวที่กำลังตัดอยู่หน่อย
ครับ
ไม่ที่จริงอะมันก็เบียดได้แต่ผมไม่เอา
โอ้โห เนี่ย
โอ้โหขั้วยังก็สากกระเบือนะ
มาดูครับเพื่อนๆ ที่เขาเต้าอะนะ มันก็จะขั้วก็จะงอตาม พอลูกเขายัน
แต่
นะลูกเขายัน
แล้วตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงลงก็ตัดแค่นี้
อ่า ครับ
เดี๋ยวเราตัดเราก็ตัดแค่นี้ลงก็ไปตัดแค่นี้
ครับ ก็ป้องกันการร่วงเวลาเจอพายุเจอฝนนะครับ
บอกแล้วของผมมันโดนลม
นี่
ที่ว่าเต้าทำไมเต้าทำไมอ่ะ
ที่นี่ นี่ก็เหมือนกันนะครับ
AB เนี่ยครับ
โอ้โหมีทุกต้น นี่
นี่อันนี้ก็มีเนี่ย
ต้นนี้ โอ้โห
มีนู่นก็มี
ต้นประมาณเกือบ2 หลัว นี่ก็
ต้นละหมื่นฝ่าหมื่นฝ่า
6 โลต้นละหมื่นกว่า เนี่ยต้นละหมื่นกว่า
ก็เราตีไปสองเข่งละ50 ฝาโลก็ตีไปสองเข่งก็100 ฝาโล
โอ้โห
แล้วเราไม่ต้องไปตี110 104 105เราตีแค่100 เดียวไง100 เดียวมันก็หมื่นแล้วเนี่ย ใช่ป่ะ100 โลอ่ะก็หมื่นแล้วนะมันจะไม่ได้ดูลูก สวยด้วยเนี่ยลูกเนี้ย โอ้ยภูเนาะยอมรับภูเลยนะ
<laughs> สวยมาก โอ้โห นี่มาดูต้นนี้เลย
<laughs>
ข้างบนตัดหรือยัง
ยังครับ
อืม
นี่ เซอร์ไพรส์ใบเลยนี่ที่ว่าโดนลมแล้วพี่กบหันกล้องไว้ได้เลย้
โอ นี่ฮะไปดู
เนี่ยที่ว่าโดนลมผมอะ
โอ้โหตอนนี้ใบมาแล้ว
ดูใบครับ ใบดำคึบไปนะ
อืม
เนี่ยดูใบครับถ่ายใบได้เลยนะเห็นนะ
โอ้โห นี่ใบมาแล้วนะครับ
ฮะ เนี่ยที่โดนลมที่เบ้าใบหายไปอ่ะ
ครับ ครับ
นะแล้วดิดู
ใบใหม่มา
เนี่ยใบใหม่เนี่ย
อืม
ดู เนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ใช่ลานะ
ครับ
เนี่ยเป็น ยาที่ฉีด
ครับ โอ้
โอ้โหดูลูกบน <laughs> ผมอัดยาของผมจนทันนะ
โอ้โห
ผมเลี้ยงใบเพื่อจะเอาลูกนะ ไม่มีลูกขายกับเขาอะ
อืม
โอ้โหโอ้โหไปกบนู่นลูกนู้น นู่นสองลูกบน
โอ้โห
อันนู้นก็5 โลครึ่งก็พอ
ต้นเป็นหมื่นนะต้นเป็นหมื่นจริงๆนะตอนนี้ทุเรียน
เนี่ยถ่ายใบไว้นะ
โอ้โห พี่หาญได้ใบแล้วนะฮะเตรียมโอ้โหดูดิ
ผมทำอีกชุดก็
ลูกเบ้อเร่อเลยฮะ
ผิดกับที่มาดูไหมล่ะ
ใช่ โอ้โห
<laughs> นึกไหมจะลูกขนาดนี้ <laughs> ผมก็ขยายลูกขยายภู
ไซ ส์4 โล
4 โล 5 โล
นะ 4 โลประมาณ 50% นะครับ4 โลขึ้นไปนะ 50%
ผมต้องเล่นน้ำหนักให้ได้
ผิวสวยไม่มีหนอน
ไม่มีหนอน
ไม่มีรา
ไม่มี
โหแล้วก็ใบนะใบมาแบบ
เนี่ยพี่กบมาแถวแรกเลยได้ก็ได้พี่กบเนี่ย
ใบพร้อมใบสมบูรณ์มากๆเลย ครับ
เนี่ยดูต้นนี้นะเนี่ย
ไหน ต้นนี้ก็เหมือนกันนะเต็มเลย
ใบมาเต็มหมดแล้วของผม
นะ นะลูกเต็มเลย โอ้โห นี่
นู่นยอดอ่ะนู่นยอดเยอะ
นู่น
เนี่ยแล้วพี่กบลองนั่งไปใบผิดกับคราวที่แล้วไหมเนี่ย
โอ้โห
นู่นลองนั่งไปทางนี้ดูใบไปครับดำมืดไปนู่นเลยนะ
โอ้โห
แล้วใครที่ว่าบางทีเขามีคอมเมนต์มานะจะดูตอนตัด <laughs> ผมเนี่ย
อ๋อมาดูตอนตัดว่า
ว่าต้นจะเป็นไงที่ว่าเคยมีอยู่
ต้นจะเป็นยังไง ใช่ใช่ใช่
คอมเมนต์มาพี่กบจำได้ไหม
ใช่ใช่เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากอะฮะเป็นการตั้งคำถามตั้งโจทย์ที่ให้เราคิดตามอะฮะ
เนี่ยผม เขาก็ถาม เขาก็เหมือนถ้ามันดีมันก็น่าสนใจไง
ได้ประโยชน์น่าสนใจ
นะเนี่ย
อืม
แล้วผมซีกที่มันเละเลยอ่ะตอนโดนลมอ่ะ
ครับ ครับโอ้โห
เนี่ย
ใบมาสวยมากเลยเพื่อน ของพี่หาญ
ลูกนี้ ลูกนี้ก็โอ้ยผมกลัวเป็นนี่ไอ้โบเยอะกันเนี่ย
โอ้โห ดูสิ ลูกใหญ่นะครับ แล้วใบมาแบบทั้งต้นทั้งแปลงนะเพื่อนๆโอ้โห
ใบผมเอาอีกชุดหนึ่งก็ใบก็มองไม่เห็นกิ่งแล้ว
ครับ นี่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  นี่
เนี่ย
นี่นี่ โอ้โห โอ้อันนี้ใบน้อยแต่ว่าใบมาแล้ว
ใบมาแล้วครับ
ก็อีกหน่อยนะฮะมาอีกใบหนึ่งนะมองไม่เห็นกิ่งเลย
ก็ที่ว่ามันมาตอนนั้นสองใบอ่อนสองชั้นไง
ครับ เพราะว่าลมมาแรงมากตอนนั้น เยอะ
ฮะ
นะ เนี่ยพารีวิวสวนพี่หาญชุดที่แปลงโดนลมนะครับเพื่อนครับแล้วก็
ไป
ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
นู่นครับนะถ่ายเห็นลูกหมดนะเนี่ย ลูกยังอยู่หมดนะ
นี่ครับ ใบมาสวยนะครับใบโอเคแล้ว นะ
เนี่ย ต้องถ่ายไปครับเนี่ยใบนะ นี่เดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยเร่งใบอีกชุดหนึ่งผมก็สบายใจแล้ว
ครับ โอ้โหดูดิ
<laughs> นู่นลูกบนนู่นอันตรายก็นู่น
โอ้โห เนี่ยลูกเบลอเบลองั้นเลยนะ
นะ
โอ้โห
เนี่ยที่มองตอนนั้นที่ว่าตกไซส์อ่ะ
โอ้โห
ที่มองว่า
โอ้โห
บางทีเขาก็คอมเมนต์มาว่าลูกตกไซส์เยอะแต่ผมก็เลยว่าเฉยๆก็ผมรู้ว่าเดี๋ยวผมทำ
นี่
ขึ้นมาได้ไง
โอ้โห
ผมทำน้ำหนักขึ้นมาได้
นี่6 โลได้นะ5 โลเกือบ6 โลนะ
ก็ยาจาโรดผมก็ไม่เคยทิ้งแต่ผมเอาสูตรผมช่วยไป7 ครั้ง
โอ้
นะเนี่ย ดู โอ้ของบนนะครับ เต็มหมดนะนี่
คือเมื่อดูต้น กับลูกเนาะ
โอ้โห5 โล 5 โลฝางแล้วนะ
ครับ5 โลขึ้นเลย โอ้โห โอเคพี่หาญเนี่ยดูสิเต็มไปหมดแล้วนะ
ปลาเนี่ย เต็มเหมือนเดิม
ก็ใบมา
เนี่ยก็อีกหน่อยก็จะถึงไอ้ว่าเยอะๆเนี่ย
นะ
เดินเร็วๆเลยก็ได้
เดี๋ยว ไปดู
เนี่ยพี่กบหมุนกล้องไว้ได้เลยเนี่ยยังอยู่ปกติเนี่ย
โอ้โห
อยู่เต็มหมดเนี่ย
ไปอย่างเร็วๆนะครับเพื่อนๆครับ
หนุ่มมองข้างบนนะครับเนี่ย
โอ้โห
นู่นน่ะ
โอ้โห
เนี่ย มีซ้ายฝาซ้ายฝาเลยเนี่ย ดูนู่น <laughs> นู่นข้างบนนู่นโอ้โหสองลูกนู้น
โอ้โห
มีถึงโคนเลยนะ มันติดโคนเลยนะเนี่ยถึงนั้นนะ <laughs>
มันหยุดไม่ได้นะฮะเพราะว่าอยากจะถ่ายให้ดู คือผมทำหน้าที่แทนเพื่อนๆนะฮะที่มาไม่ได้นะครับเพราะว่า บางครั้งก็ต้องยอมนะครับคลิปยาวนิดนึง
เนี่ย
โอ้โห
ก็ที่ว่าเขา ก็เป็นห่วงกันนะเนาะพวก
ครับ เนี่ย
ใน การทำสวนนะเขาก็ห่วงกันว่าโอ้ใบขนาดนี้จะเอาอยู่กันไหมเราก็บอกขอกำลังใจแล้วกัน
เนี่ย ครับ
<laughs> แต่เราคิดว่าเราเอาเราอยู่เนี่ยโอ้โหดูลูก
เนี่ย
ทุกต้นนะไม่ต้องเอากล้องลงเลยเนี่ย นะเนี่ย
อืม
ติดดินเลยนะ มากกว่าที่ตัด ชุดล่างอีกเยอะแน่เนาะ
ครับมากมาก
มากกว่าเนี่ย
ยังเหลืออีกเยอะเลย
ท้ายฝา เนี่ย ที่เราเดินมาท้ายฝาหมดแล้ว
ยังเหลือเยอะเลยนะเพื่อนของพี่หาญ โอ้โห
ผมกะอีก5 วันก็ น่าจะโละได้เกือบหมด
ครับ
ชุดนี้ก็ไม่ต่ำจาก20
ครับ
เกือบ30 ตัน เนี่ย โอ้ เต็มหมดเลย นี่ครับเนี่ย
โอ้โห
นี่ครับหมุนมันได้เลยเนี่ย <laughs> เนี่ย
อ๋อ
กบถ่ายสองต้นนี้แล้วออกนี่เลย
อ๋อ
นี่ A B
โอ้โห
นี่ A B C เนี่ย ก่อนที่ถามผมว่าลูกเล็กๆเอาไว้ทำไมเนี่ยเห็นนะ
อืม ครับ
นู่นดูนู่น
โอ้ ไปดู <laughs> วันนี้ติดพื้นเลย
แล้วไปกบหมุนขึ้นไปนะ นู่นถึงยอดนู่นนะ นี่อันนี้5-6 โลอีกแล้วเนี่ย5-6 โลอีกแล้ว นะ นู่น เป็นกระปุก นะ
โอ้โห
ไป ทางนี้เลยทางนี้แล้วออกนู่นแล้วก็พอ
ครับ ก็
นี่
เป็นการ
เปลี่ยนแถวเลยครับ
รีวิวนะฮะเดินชม สวนของพี่หาญนะก่อนที่จะเก็บผล ตัดลูกทุเรียนตัดทุเรียนนะประมาณอีก5วันแปลงนี้นะก็คง เรียบร้อยหมดทั้งแปลงนะครับ
ดูใบเนี่ยผมบอกพอใจใบแล้วเนี่ยพี่กบเนี่ยคนละแถวคนละแถวกันนั้นนะ
ครับ เนี่ย เนี่ยมาคนละแถวนะครับแถวนี้บ้าง นี่ จะมากจะน้อยก็คือได้ลูกอะนะครับ
ก็
เนี่ย
เขามีแค่นี้แหละ
นะ
มีตามเชือกนี่แหละ
ครับ ใช่แต่ว่า ลูกเป่งดีมากเลยนะครับ
เนี่ย โอ้น้ำหนักผมเกิน
โอ้โห
กะ
เนี่ย
สมมติว่ากะ30ก็ต้องไปถึง35แหละเพราะน้ำหนักกันแบบนี้นะ
โอ้ยลูกใหญ่มากนะครับ
เนี่ยน้ำหนักแบบนี้มัน เรากะไว้30ก็เป็น 35ได้เลย
คือจริงๆพี่หาญดูแล้วนะเอาเข้าจริงๆไม่ต้องไว้ดอกเยอะอะไรเลยนะฮะถ้าเกิดว่ามันอยู่ทั่วต้นเนี่ยผมว่า
ผม ไออันดอกอ่ะคือผมจะบอกกับพี่กบว่าที่เอาไว้เนี่ยคือสูตรของผม
ครับ
เอาไว้เพื่อดึงช่วงไหน
เออ
เอาออกช่วงไหนเท่านั้นเอง
เออ อืม พอสุดท้ายแล้วก็ต้นหนึ่งประมาณสัก
เนี่ย อันนี้มันก็มีแค่นี้เองครับเนี่ย
อย่าง ประมาณสัก10-20 ลูกเนี่ยก็ถือว่าได้น้ำหนักแล้ว
ใช่
โอ้โห
เนี่ยดูนะ
เนี่ยฮะโอ้โห
สวยอันนี้
เนี่ยดูดิลูกเบ้อเร่อเลย นู่น
ไป
โอเคนะวันนี้ก็พา <laughs> เดินชมสวนพี่หาญแล้วก็ตอนนี้ใบนะครับ
นี่
ในแปลงนี้ใบมาแล้วนะฮะใบแบบ คือเราก็เป็นห่วงนะก่อนหน้านี้เรามองว่าเฮ้ย ไว้ลูกขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้
ต้นจะไหวไหม
ต้นมันจะโทรมแล้วมันจะไหวไหมนะครับ แต่ดูแล้วนะฮะนี่เพื่อนๆนี่ ใบทุเรียน
นี่ครับ
นะครับ
มาใบหลังนั่นไงแล้วใบช่วงนั้นที่ว่าใบอ่อนนะครับ
ครับนะก็สิ่งที่พี่หาญทำก็คือใช้แนวทางของคุณโรจน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
สารปรับปรุงดินอาหารพืชจุลธาตุเนี่ยไม่เคยขาดเลย
ครับ
แล้วก็มีเทคนิคนะส่วนตัวนะในการแก้ปัญหาอีกนะครับ
ส่วนตัว นะ
ก็ถือว่านะใครที่
เนี่ยมีทุกต้น
ติดตามก็คงเห็นแนวทางที่พี่หาญทำนะก็มีผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้
นะ เยอะ นู่นอีกฝั่งของผมนะ
นะฝั่งนู้นนะไม่ได้เดินดูหรอกนะ
ลูกนะ
ก็เลยว่าทุเรียนเนี่ย เขาเรียกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือผลลัพธ์นั่นแหละนะ
นี่ครับเนี่ย
สิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือผลผลิต นะครับ เนี่ยผลผลิตที่ดี
เนี่ยอย่างนั้นเลยนะ
นะครับมีผลลัพธ์ให้เห็นจับต้องได้นะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็คงพิจารณาดูได้นะครับดูได้ว่าแนวทางที่พี่หาญทำนะเพื่อนๆครับ ทั้งหมดเนี่ย น่าสนใจไหมนะครับ วันนี้พี่กบเองก็มีความ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่นำเสนอนะครับชี้
ลูกเต็มหมดนะ
แนวทางที่ เราได้นำเสนอมาเนี่ยว่ามันถูกต้องแล้ว
เนี่ย ใบติดดินแล้วครับเนี่ยใบติดดินแล้วเนี่ย
ไหนครับพี่โอ้ใบเนี่ยมาแบบนี้แล้ว
ติดดินแล้วนะ
นะครับ ถ้าเราได้แบบนี้ลงทุนน้อยลงทุนปีนี้เป็นไงบ้างพี่หาญ
ก็ยังไม่ถึง ยอดของปีที่แล้วแต่ปีเนี้ยคือลดลงมาเยอะแต่มาของผมมาที่แบบที่เคยบอกคลิปก่อนนู้นนะว่าของผมมันหนักตรงใบอ่อนมันมา2ชั้น
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลยต้องมาฉีด7วันฉีด
เออ
5วันฉีดเนี่ย
ครับ
อาจจะเพิ่มตัว
เพิ่มค่าใช้จ่าย
เพิ่มใช่ใช่
แก้ปัญหาในส่วนนี้
เนี่ยแล้วดูพี่กบหันไปเนี่ยใบเนี่ยนะ
พี่แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้แนวทางเรามาเพิ่มเทคนิคบางอย่างเนี่ยมันจะได้แบบนี้ไหม
ก็ มันก็ไม่ถึงขนาดนี้นะเพราะว่าผมก็คิดว่า
อ๋อ
ส่วนรวมก็คือยาของอาจารย์เนี่ยคือตัวช่
ตัวหลัก
วยมากที่สุด
เอออืม
ของผมเนี่ยมันคือตัวช่วยช่วงอันตราย
อ๋อ
ของอาจารย์เขาคือช่วย
แล้วก็เทคนิค
ได้ยาวไง
ครับครับ อ๋อก็คือทำให้หลายๆคนเป็นห่วงที่ว่าเป็นห่วงว่า ต้นมันจะฟื้นไหม
ใช่อันนั้นแหละ
ก็มันก็ ช่วยได้เยอะ
ครับ
ไม่ใช่เยอะเลยช่วยได้มากเลยแหละ นะครับอย่างที่พี่กบเองก็ไม่เห็น
ก็เห็นกันดูกันก็
ครับ ก็ยัง
นึกภาพที่เราตอนนั้นเรายังโห ยังหวาดเสียวอ่ะ
ดูที่ใบมาเต็มเลยนะครับต้นสวยแล้วครับเพื่อนๆครับ
เนี่ยดูครับเนี่ย
ก็เหลือแต่ว่าปีนี้ก็อาจจะแต่งกิ่งนะบ้างแต่ง อะไรบ้างเนี่ยเท่านั้นเองนะแต่เขาก็ไม่ต้องเยอะแล้วเพราะว่า พี่หาญทำมาดีแล้วนะครับ โอ้โห
พี่กบไปดูตัดชุดนู้นเลยเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ครับครับโอเคขอบคุณพี่หาญมากๆครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปพี่กบมาตลอดนะฮะท่านใดสนใจนะครับอยากจะ ศึกษาแล้วก็ใช้แนวทางของที่เรานำเสนอมานะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารพืชจุลธาตุสารปรับปรุงดินนะฮะและเทคนิคต่างๆของพี่หาญ เพิ่มเติมนะครับของเฮียโรจน์นะครับก็ติดต่อมานะครับ กับพี่กบได้นะครับพี่กบพร้อมที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็
เข้านี่ได้เลยครับพี่กบ
สั่ง นะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆสนับสนุนอุดหนุนพี่กบด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมปวดท้องเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆนะนำเสนอให้กับเพื่อนๆติดตามต่อไปนะครับแล้วพบกันใน คลิปต่อไป หนุ่มๆเขาตัดทุเรียนอยู่นะครับ 7 โลซิกอีก เอาไปเลย ลงไปเรื่อยลงไปเรื่อย